สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผมเมื่อนี้ผมพามาตกปลากดครับผมกลางคืนครับผม ว่าเราจะได้ไหมครับผมว่า เหมือนกับว่าเราก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30ครับผม ว่าเขาจะได้ปลากดบ่ครับผม ไปครับผมเดี๋ยวพาไปดู วิธีการใส่เหยื่อด้วยครับผม ว่าเขาใส่เหยื่อกันยังไงครับผมนี่ เบ็ดก็มา2 คันครับผม คนละคันกับแฟนครับผมแฟนก็ตกเหมือนกันครับผม ไปครับผมไปรอชมกันครับผม ว่าเราจะได้หมานบอครับผม นี่ครับผม กำลังขึ้นมาครับผม อู้ติดหาง ครับ ติดหางครับผม
หางครับ
<laughs> เอามาปลดเลย มันหมานครับผมติดหางครับผม
แล้วค่ะ
<laughs> ปากไม่กินครับผมกินหาง
ดึงกระตุกไงเมื่อกี้เนี่ย กินหางเหรอไม่ได้กินตัวเหรอกินปากเหรอ
ไซส์พิเศษ
ใส่พิเศษ
ระวังเด้อ
ถังแล้วเนี่ย
ครับผม
ใส่พิเศษ
นี่ครับผม
ใส่พิเศษ
ไปครับผมหากันต่อครับ นี่ครับผมแต้มที่2ครับผม นี่แต้ม2ครับผม ไปวาง กดเลยครับผม ขอพาครับ ไป ครับผม มันหมานครับผม ไปหากันต่อครับ มาครับผมแต้มที่3ครับผม แต้มที่3เฮ้ยสุดยอดครับผมมันหมานน้ำกันครับผม ไปครับ ไปหากันต่อครับผม มาเจอกันอีกแล้วครับผม แต้มที่4ครับผมคราวนี้ ฮะ เอามาเลย มาครับผม แต้มที่4ครับผม
ไปทางนู้นนะ
ไปครับ ดูครับผม อันนี้เป็นเหยื่อหมักครับผม ใส่มาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ผมไหนซ้อนตอนเกาะเบ็ด นี่ครับผมแล้วก็เอาเหยื่อ เหม็นครับผม นี่แหละครับผม เรียกเหยื่อหมักครับผม อันนี้ก็เป็นสูตรใครสูตรมันนะครับเนาะ ไปครับผม ไปหาปลากันต่อครับ เอ้ย เบิ่งครับผม ได้มาอีกแล้วครับผม มันหมานครับผม มันหมาน มันหมาน ไปครับผม กำลังตามเหยื่อครับผม ผมก็จะตามของผมครับผม ไปครับ ขออนุญาตไปหาปลาต่อก่อนครับผม มันหมานครับผม นี่ครับผม กำลังจะเอาขึ้นมาครับผม ตัวใหญ่ป่ะครับผม ติดจริงไหมนะ ติดครับผม เฮ้ย ไหน ปลาโถ ตัวใหญ่พร้อมครับผม มาครับ
ตึงเลยอ่ะเธอ แบบต่อนะตึงเลย
ระวังมันปักมือเด้อ ไปครับผม
ได้
ลุยกันต่อ ได้มาอีกแล้วครับผม ปลากดครับผม เอาครับผม ขออนุญาตปลดก่อนครับผม และไปลุยกันต่อครับ มาครับผม มาอีกแล้วครับผม จนนับบ่ถ้วนครับผม ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่แล้วครับผม เฮ้ย สุดยอดครับ เขาคุมเอาเด้อตัวนี้ เอาอะไรวะ หงยาน เสียดเมียครับผม
ตึกตึกตึกดึงเลย
เอาบ่ได้เว้ย ปลาตัวนี้
ตึก
ไปครับผม ลุยกันต่อครับผม เฮ้ย หมานครับผม ติดอีกแล้วครับผม ปลาโถ มา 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 เฮ้ย ปลากระเหลี่ยมครับผม ปลากระเหลี่ยม ปลาก็กินดีครับผม ว้า อู้
นี่ครับ
สุดยอดครับ
ตัวใหญ่ด้วยครับ
ตัวใหญ่ด้วยครับผม อาโถ
เดี๋ยว
ไปครับผม
ต้องดูเหลี่ยมมัน
เดี๋ยวไปหาครับผม ได้มาอีกแล้วครับผม ไซส์มินิครับผม <laughs> มันหมานครับผม ฟ้าก็แลบครับผม ครึ้มมาแล้วครับผม นู้นฟ้าแลบครับผม ไปครับผม ขออนุญาตหาต่อครับผม นี่ครับผม ได้มาอีกแล้วครับผม อาจจะถ่ายให้ดูไม่ได้ครับผม ตอนที่ว่าดึงครับผม เพราะว่าก็ดึงกันอยู่ครับผม เพราะว่าไม่มีตากล้องครับผม ไหนครับผม โอ้ย มาครับผม ได้ไปอีกแล้วครับผม ยังไม่ได้ตามเหยื่อแล้วครับผม เอาหลุดแล้ว
แล้ว
พอดีครับผม มาครับผม ได้มาอีกแล้วครับผม หนึ่งตัวครับผม
ไป
ไป ปลดเลยครับผม ได้อีกแล้วครับผม หนึ่งแต้มครับผม ของเอเล่ครับผม ปลากดของเอเล่ ได้มาอีกแล้วครับผม ไซส์จิ๋วกว่าเดิมครับผม <laughs> มาครับผม เฮ้ย ปลดเลยครับผม หมานๆ ครับผม ฝนกะสิตก หากินหมานคักครับผม เบิ่งหูละ ปาเถอะ เอาครับผม ขอไปซิดเบ็ดก่อน เอาครับผม คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ก็พอได้กินครับผม เอาครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนานะครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ